สวัสดีค่ะเภสัชกรประจำร้านยานะคะ วันนี้เนี่ยจะมาพูดในหัวข้อเรื่องฟ้าทะลายโจรนะคะในการต้านโควิด -19 ค่ะ ซึ่งเราอาจจะเคยได้ยินกันอยู่แล้วนะคะ แต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราไม่ควรจะกินเพื่อป้องกันการเกิดนะคะ แต่เราควรจะกินเมื่อเรามีอาการแล้วเท่านั้นค่ะ โดยขนาดที่แนะนำในการรับประทานนะคะ 350-400 มิลลิกรัมต่อแคปซูลนะคะ ครั้งละ 4 แคปซูลวันละ 4 ครั้งหลังอาหารและก่อนนอนค่ะ นอกจากนี้นะคะ ฟ้าทะลายโจรเนี่ยมีสารสำคัญคือแอนโดกราฟไลน์นะคะ จะมีข้อห้ามใช้และข้อควรระวังนะคะ ก็คือห้ามใช้ในผู้ที่แพ้ยานี้ ห้ามใช้ในคนที่ท้องหรือว่าให้นมบุตรค่ะ หรือมีการติดเชื้อจากแบคทีเรียค่ะสำหรับข้อควรระวังนะคะ ก็คือยานี้นะคะ หากรับประทานต่อเนื่องเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอาการชาแขนขาอ่อนแรงได้นะคะ แล้วก็ห้ามใช้ยานี้นะคะ ร่วมกับแอสไพริน วาฟาริน โคพิโดเกลนะคะ แล้วก็ยาลดความดันโลหิตอื่นๆนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยควรจะสอบถามแพทย์หรือเภสัชกรใกล้บ้านนะคะ ก่อนรับประทานยาค่ะ